สวัสดีครับ ผมลุงทุ่งแห่งช่องทุ่งพุทรา ช่องที่นำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา ในด้านของ ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม การดำรงชีพ การประกอบอาชีพ การทำมาหากิน อัตลักษณ์ของความเป็นโคราช โดยเฉพาะภาษาโคราช ช่องนี้เป็นช่องที่ใช้ภาษาโคราชในการดำเนินรายการตลอดรายการ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ มีปัญหาเรื่อง การแพร่ระบาดนะครับของโควิด สิบเก้า นะครับ โควิด สิบเก้า เราเรียกเป็นภาษาไทยก็ได้นะ แถวๆนี้ก็มีปัญหานิดนึงก็ไม่นิดแหละอาจจะใหญ่ ก็ตั้งแต่งานศพมานะครับ ก็เกิดการแพร่ระบาดขึ้นมาจากคนไปร่วมงานศพนั่นแหละ พอเสร็จงานศพหนึ่งก็มีอีกงานศพหนึ่งนะของญาติ ก็แพร่ระบาดอีกมีคนติดเชื้อ นะครับ ก็เก็บตัวกักตัวกัน วันนี้ทีมอสมบ้านพุทราหมู่เก้าก็ออกมาดูแลผู้ป่วยมาเยี่ยมผู้ป่วยโอ้มากันทั้งทีมเลย มาติดตามดูการทำงานกันครับ การเยี่ยมเยียนผู้ป่วยกัน วันนี้ทีมอสมครับก็ออกมาเยี่ยมชาวบ้านประชาชนมาดูสารทุกข์สุขดิบมาทำอะไรกันเดิมวันนี้ โอ้ย แจก
ลูกน้ำยุงลาย
โอ้ นะครับ ก็มารณรงค์ลูกน้ำยุงลายมากำจัดยุงลาย
แล้วแล้วก็เยี่ยมผู้กักตัวเออผู้ติดเชื้อ
อ่า โอ้แล้วก็มาเยี่ยมผู้ติดเชื้อ โควิด อืมเอาครับ
ของหมู่เก้า
เอาของหมู่เก้า
ของประธานโดยนำโดยประธาน
ที่ที่ว่า เอากล่องไปนู่น
ประธานหมู่เก้า
มีของมาเยี่ยม
โอ้ก็มากันทั้งทีมเลยครับอสมของหมู่เก้าโอ้มา
ป้าแอดป้าแอดมาอยู่ตรง
ก็มาเยี่ยมผู้กักตัวผู้ป่วย อืม
ก็มีมากระชังก็จะโอ้ย
มาแล้วผู้ต้องโทษผู้ต้องขัง <laughs> ไปไหนไม่ได้
ผู้กักตัวสิบวัน
อ่า
ยกมือไหว้ขอบคุณค่ะ
อ้าว นะครับโอ้นี่ครับทีมสมเดี๋ยวเราไปติดตามดูการทำงานของอสมเยี่ยมประชาชนครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ทีมอสมก็มาเยี่ยม ในหนึ่งในทีมงานของลุงทุ่งนี่แหละ <laughs> เออนี่ครับ ตัวต้นเหตุที่ทำให้ลุงทุ่งอยู่บ้าน
นี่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 ไอมาฝากกันเด้อแต่ว่าได้รู้แล้วตั้งนี่เลยมาให้กำลังใจเด้อ
<laughs> ครับ อืมก็กักตัวกันทั้งครอบครัว
มีอยู่แต่ว่ามีอยู่แต่ว่าคอยได้ไหมจะไปกูก่อน อันดับแรกต้องกินปลาก่อนแล้วกินน้ำใส่
เองหันหน้าไปหากล่องดอกแกหันหลัง
อ่าอ่าใคร
หลังข้างหลังอ่ะสวย
ใครอยากใครอยากจะหยุดทาแป้งก่อนก็ได้เด้อที่ปิดกล่องให้ <laughs> ทาแป้งทาปาก
ขีดหนึ่งมันมันมันจะขึ้นแค่สองขีดแค่วันแรกสักครึ่งชั่วโมงก็ลอง
แบบนี้ฉันกินเขาได้
ไปเสร็จแล้วค่ะ
โอเคเอา
บ๊ายบายทั้งหลัง
ขอบคุณ
ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับ
เออขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
เออ
ครับ
ตัดตัด
นี่ครับ
ทำไม
แกเห็นเขาไก่แก
เฮ้ย ว่ามีเขาไก่ไอ้สองวันกูยังมีเขาไก่ฉันที่เขาไก่ใครวะไปนอนได้ทุกวัน
คนไหนคุยน้ำสบู่แยกตัวเลยเด้อ บายบายเด้อเยี่ยมบายบายเด้อบาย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 
อะไร โอ้
อ่า bye bye อ่าใครจะ bye bye กล้อง
ปฏิบัติงานต่อไปปฏิบัติงานต่อไปไปทางเขานอนอีก
ไปเองไป จะไปหลายที่อยู่
อ๋อ
เรียกนุ่นเด้อหวังกันจะไปแล้ว
ไปทางไหนออกไปนู่นเลยเนาะ ออกไปนู่นเนาะ
จักแล้วเม้นติดนะ ไม่ติดไม่มีนะ
นี่
เออ ขอบขอบ
ไปละครับ
ขอบคุณสั่ง
ทีม
อ้าวขอบคุณ
ทีมอสมยังที่ไปเยี่ยมอีกหลายบ้าน
ไป
นะครับ
ยังยังมีถั่วเลย
อ่า ก็เป็นทีมงานที่ เรียกว่าเสียงภัยอีกทีมหนึ่งครับ
อืมรวยกลาไป
<laughs> พอต้อง พอต้องไปเยี่ยมชาวบ้านที่มีความเสี่ยงหรือเจ็บหรือป่วย นะครับวันนี้ก็มากันทั้งทีมเลย อ่า พร้อมก็มาแจกเขาเรียกอะไรระยะ แก่กันลูกน้ำยุงลาย ครับ อืมก็เป็นทีมอสมของหมู่เก้าครับ อ้าว ไปแล้ว กำลังปรึกษากันว่าจะไปทางไหนกันต่อ ลุงทุงไม่ได้ตามไปทุกทีพอลุงทุงก็อยู่ไกลจิตคนป่วยมากโพด <laughs> เจอสองคนเลย นอกจากมาเยี่ยมผู้กักตัวแล้วก็มีของมาฝากอีกนี่ครับ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร เขาอ่านว่า ทรายเอเทน ทรายเอเทนคืออะไรครับ เอ่อเป็นผลิตภัณฑ์กำจัดลูกน้ำยุงลายนะอสมมาเยี่ยมทั้งที่ก็เอามาฝากดา นะครับ เพื่อดูแลสาธารณสุขการสาธารณสุขในชุมชน นะครับอ่า นี่ครับ โอ้ก็ขอบคุณหลายครับ อันนี้ก็ต้องช่วยกันครับเพราะว่ายุงลายนี่ก็เป็น พิษภัยอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บที่อันตรายครับ ยุงลายก็จะมีเป็นพาหะเชื้อโรคของ เอ่อไข้เลือดออกนะครับหลายปีก่อนก็มีดาราดังๆคนหนึ่งก็ตายเพราะโรคไข้เลือดออก วันนี้อสมก็มาดู ตอนนี้ทีมอสม ก็ไปแล้วครับหลังจากมาเยี่ยมเยียน จุ่มตรงนี้เนาะที่เรียกว่าคุมก็ไม่ได้หมดคุมหรอก <laughs> ก็มีผู้กักตัวอยู่ แล้วก็ยังมีอีกหลายจุดก็เลยที่ไป ทางนู้นทางหัวนอนนู่นไปเยี่ยมเยียนผู้กักตัวอีก ไปกันทั้งทีมเลยมากันหลายคน ลุงทงไม่ได้ตามไปถ่ายทำเพราะว่าไม่ได้เตรียมตัว <laughs> เดี๋ยวจะไปเป็นภาระแทนที่จะไปเยี่ยมผู้ป่วยกลายเป็นไปติดเชื้อซ้ำอีก นะทำให้เป็นภาระก็อสม นะครับวันนี้ก็โอ้ย เรียกว่าเป็นนางฟ้า นางฟ้าของบ้านพุทราเลย ทีมอสมเนี่ยเสียงโรคเสียงภัยต้องไปดูแล ตอนนี้ลุงทุงก็ ยังไม่ได้ออกไปถ่ายทำ อะไรมาให้ดูอย่างต่อเนื่องมีปัญหาเรื่องนี้แหละครับ <laughs> เรื่องโรคภัยไข้เจ็บนี่แหละ ช่วงที่ผ่านมาที่เอาคลิปมาลงให้ดูนะก็เป็นคลิปที่ถ่ายไว้แล้วมันอัปโหลดไม่ได้จริงๆแล้วหลายวันมาแล้วก็นั่งอยู่บ้านนี่แหละ เพราะว่าทีมงานก็ติดโควิด <laughs> ลุงทุงก็อาจจะอยู่ใน ความที่เรียกว่าเสี่ยงนิดนึง นะครับ ลูกทีมงานไม่ได้ออกไปทำงานก็ไม่ได้ไปถ่ายไปทำ นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ถ่ายทำอยู่บ้านก็เป็นคลิปสั้นๆกันแล้วกัน <laughs> เพราะว่าตามเข้าไปไม่ได้ สำหรับคลิปนี้ลุงทุงกับทีมงานทุ่งพุทราก็ต้องขอลากันแล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการถ่ายทำนำเสนอต่อไป ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ